สวัสดีค่ะ หมอลิน แพทย์แผนจีนประจำคลินิกฝังเข็มเมอริเดียนค่ะ วันนี้มีคลิปกดจุดง่ายๆมาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้ที่เลือกใช้เป็นจุดซานยินเจียวค่ะ วิธีการหาจุดก็ไม่ยากเลย ชูมือขึ้นมาสี่นิ้วนะคะ วางทาบไปเหนือตาตุ่มด้านในค่ะ หลังจากนั้นก็จะเจอตำแหน่งจุดแล้วเราสามารถใช้นิ้วที่ถนัดนะคะ นวดคลึง ลูดไปลูดมา สลับข้างกันข้างละประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวันนะคะ เพื่อเป็นการเหมือนว่ากดจุดบำรุงร่างกายค่ะ สำหรับจุดซานยินเจียวนี้ก็คือเป็นตำแหน่งจุดที่หมอใช้บ่อยในการฝังเข็มรักษาคนไข้นะคะ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยจะสามารถบำรุงได้ทั้งอวัยวะตับม้ามแล้วก็ไตเลยค่ะ ทีเนี้ยเขาก็เลยมีผลในการที่จะช่วยรักษาโรคที่เกี่ยวกับระบบม้าม ระบบกระเพาะอาหารนะคะ ปัญหาท้องอืด ท้องเสีย หรือว่าปัญหาท้องผูกก็ได้ อาการที่ว่าตับม้ามมีปัญหาตับอักเสบ ปัญหาระบบกระเพาะปัสสาวะนะคะ หรือว่ามีส่วนช่วยในการรักษาโรคเกี่ยวกับประจำเดือนคุณผู้หญิง แก้ปวดประจำเดือน ปัญหาตกขาวเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ตำแหน่งจุดเนี้ยยังช่วยเกี่ยวกับโรคเรื่องความงามได้ด้วยนะคะ ช่วยรักษาป้องกันฝ้า ช่วยรักษาสิว หรือว่าประเภทพวกผื่นคันได้ค่ะ ยังไงกดจุดไม่ยากเลย ลองนำไปปรับใช้ดูได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคลินิกฝังเข็มเมอริเดียน ขอบคุณค่ะ